สวัสดีค่ะ ฉันชื่อลิศนะคะ เพื่อนของฉัน จะเรียกฉันว่าลิต้าค่ะ ฉันอายุยี่สิบกว่าเองค่ะ บ้านของฉัน ฐานะดีมากค่ะ มีธุรกิจอยู่ที่ต่างประเทศ ฉันและครอบครัว เลยต้องย้ายมาอยู่ที่ต่างประเทศค่ะ ส่วนฉัน ก็เรียนต่ออยู่ที่นี่ ฉันมีเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ชื่อเจนค่ะ อายุเท่ากันกับฉันเลย เรียนอยู่ที่เดียวกัน และบ้านของพวกเรา ก็อยู่ใกล้กันค่ะ ไปไหนมาไหนด้วยกัน และที่สำคัญ เจนเป็นคนไทยด้วยค่ะ ทำให้เราสนิทกันเร็วมาก เราสองคนยังโสดค่ะ ยังไม่มีแฟน เพราะอยากจะเรียนให้จบกันก่อน ฉันกับเจน เราสนิทกันมาก ทำให้พ่อกับแม่ของเราทั้งสองคน สนิทกันด้วยค่ะ เจนน่ารักมากเลยค่ะ ผิวขาว ตัวเล็ก ยิ้มเก่ง เป็นคนร่าเริงมากเลยค่ะ ที่จริง มีคนมาจีบพวกเราทั้งสองคนเยอะเหมือนกันนะคะ แต่เราไม่สนใจใครเลยค่ะ เพราะเราทั้งสองคน นิสัยคล้ายกัน ชอบไปหาอะไรอร่อยๆกิน แล้วก็ไปเที่ยวเล่น ตามประสาเด็กวัยรุ่นค่ะ พวกเราชอบใช้ชีวิตอิสระ ไม่ชอบผูกมัดกับใคร เราทั้งสองคน เลยไม่มีแฟนค่ะ แต่ฉันก็อายุยี่สิบกว่าแล้วนะคะ ก็มีบ้าง ที่บางที ฉันจะมีความรู้สึก อยากรู้ อยากลองทำเรื่องแบบนั้น ส่วนเจนเอง ก็เคยยอมรับกับฉันค่ะ ว่าเธอก็มีความรู้สึก อยากรู้ และอยากลองทำเรื่องแบบนั้นเหมือนกัน จะทำยังไงได้ล่ะคะ แฟนสักคนก็ยังไม่เคยมี ที่เราอยากรู้ว่าตอนทำเรื่องแบบนั้น มันรู้สึกยังไง แล้วก็เคยอยากลอง ทำเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่กล้า เพราะเราทั้งสองคน เป็นผู้หญิงตัวเล็ก ส่วนฝรั่งวัยรุ่นแถวนี้ ก็ตัวใหญ่กันแล้วค่ะ ขึ้นชื่อว่าฝรั่ง ตรงนั้นของพวกเขา ก็คงจะใหญ่มากแน่ๆ สาเหตุที่ทำให้เราทั้งสองคน อยากรู้ และอยากลอง เพราะเราทั้งสองคน บังเอิญไปดูคลิปวิดีโอ เรื่องแบบนั้น แล้วก็ยังไปเห็น คนทำเรื่องแบบนั้นกันจริงๆ ที่สวนสาธารณะ ตอนกลางคืนด้วยค่ะ พอคิดมาถึงตรงนี้ ฉันก็รู้สึกสยิวสยิวขึ้นมาเลยค่ะ เมื่อเดือนที่แล้ว ฉันกับเจน รู้สึกเบื่อเบื่อ ก็เลยออกมาเดินเล่นกันค่ะ บ้านของเรา อยู่ใกล้กัน และอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันด้วย ก็เลยนัดกันออกมา ที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านของพวกฉันค่ะ สวนสาธารณะนี้สวยมาก มีดอกไม้ ต้นไม้เต็มไปหมด มีที่นั่ง ให้นั่งเล่นหลายที่เลยค่ะ ฉันเดินไปถึงก่อนที่เจนจะมาถึง ฉันก็เลยนั่งเล่นโทรศัพท์ รอเจน ที่หน้าสวนสาธารณะค่ะ สักพัก เจนก็เดินมาหาฉัน แล้วก็ทำหน้าตกใจด้วยค่ะ พอฉันเห็นหน้าเจน ฉันก็ตกใจเหมือนกัน พอเจน ทำหน้าตกใจมาก ฉันคิดว่า มีเรื่องอะไร เพราะตอนนี้ ดึกมากๆแล้ว ไม่ค่อยมีใครอยู่แถวนี้เลยค่ะ แต่พอฉันถามถึงสาเหตุ ที่ทำให้เธอตกใจขนาดนี้ ฉันเอง ยังตกใจเลยค่ะ เพราะเจน บังเอิญเดินไปแอบเห็น คนทำอะไรกัน ในมุมมืดๆ ภายในสวนสาธารณะแห่งนี้ แล้วเจน ก็ชวนฉันไปแอบดู ทีแรก ฉันปฏิเสธ ไม่ไปอย่างเดียวเลยค่ะ แต่เจนบอกว่า พวกเขา ทำกันเด็ดมาก มากกว่าที่พวกเรา ดูในคลิปอีกค่ะ แล้วเจน บอกว่าเธออยากแอบดูอีก และขอให้ฉัน ไปเป็นเพื่อน ฉันเองเลยไม่ปฏิเสธค่ะ เพราะฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าพวกเขาทำกันได้เด็ดขนาดไหน ทำไมเจนถึงดูตกใจ และตื่นเต้นขนาดนี้ เจนเดินนำฉันไปที่มุมมืดๆของสวนสาธารณะแห่งนี้ค่ะ พอใกล้ถึงจุดที่เจนมา เราก็ค่อยๆเดินเข้าไปเบาๆค่ะ ตรงนี้มีแสงไฟสลัวๆทำให้พวกฉันสามารถมองเห็นพวกเขาทำอะไรกันได้ค่ะ แล้วพอพวกฉันได้เห็น ฉันก็รู้สึกตกใจค่ะ เพราะภาพที่ฉันเห็นอยู่ตอนนี้ คือผู้หญิงหนึ่งคน และผู้ชายอีกสองคน พวกเขาผลัดกันทำแบบในคลิปเลย แต่ที่ฉันตกใจ ก็เพราะตรงนั้นของผู้ชายทั้งสองคน ใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วนี่ก็คือครั้งแรก ที่ฉันเห็นของจริง ทำให้ฉันรู้สึกเขินอาย และหัวใจเต้นแรง รู้สึกวูบวาบตามตัวเลยค่ะ เราแอบดูพวกเขาทั้งสามคนทำกิจกรรมกันจนเสร็จ ก็พากันแยกย้ายกลับมาบ้านค่ะ พอฉันกลับมาถึงบ้าน ฉันก็อาบน้ำและเข้านอนเลยค่ะ แต่ทำยังไงก็นอนไม่หลับสักที พอหลับตาลง ฉันก็จะนึกถึง แต่ภาพที่ฉันไปเห็นมาค่ะ ฉันจำได้ว่า วันนั้นกว่าฉันจะนอนหลับ ก็เกือบจะเช้าเลยค่ะ แล้วภาพวันนั้นก็ติดตาฉันมาตลอด แล้ววันนี้ก็ห้าทุ่มกว่าแล้ว ฉันกับเจนก็ยังนอนไม่หลับเลยค่ะ เราเลยโทรนัดกัน ออกไปเจอกัน ที่สวนสาธารณะที่เดิม วันนี้เราไม่ได้ตั้งใจออกไปนั่งเล่นหรอกนะคะ แต่เราตั้งใจออกไปแอบดูคนทำอะไรกัน ฉันกับเจนก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ว่าจะได้เห็นอะไรอย่างที่ต้องการหรือเปล่า แต่พวกเราทั้งสองคนรู้สึกเบื่อเบื่อก็เลยนัดกันออกมา เพื่อจะโชคดี ได้เห็นอะไรดีๆอีกค่ะ แล้ววันนี้ ฉันก็เดินมาถึงสวนสาธารณะ ก่อนเจนอีกแล้วค่ะ อาจจะเป็นเพราะ บ้านของฉัน อยู่ใกล้สวนสาธารณะแห่งนี้มากกว่า ฉันนั่งรอเจนอยู่ที่เดิม สักพัก เจนก็เดินมาหาฉันค่ะ และเราสองคน ก็แอบเดินไป ตรงที่เราแอบไปดูกันวันนั้นค่ะ พอเราไปถึง และแอบนั่งดูตรงที่เดิม ก็ไม่เห็นมีใคร จนเราทั้งสองคน จะพากันกลับ ก็มีคนกลุ่มหนึ่ง พากันเดินมา ตรงที่พวกเขา เคยทำอย่างนั้นกันค่ะ แล้วพวกเขา ก็เริ่มซุกไซ คอเคลีย นัวเนียกัน ทำให้ฉันกับเจน พากันแอบนั่งดูตรงนั้นต่อ วันนี้ มีผู้หญิงสองคน ผู้ชายสามคนค่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ ว่าแค่ฉันเห็นพวกเขา ซุกไซ คอเคลีย นัวเนียกัน แล้วก็ถอดเสื้อผ้า ออกทีละชิ้น จะทำให้ฉัน รู้สึกต้องการ ทำอย่างพวกเขา ได้มากขนาดนี้ ฉันและเจน แอบดูพวกเขา จนพวกเขา ทำกิจกรรมกันเสร็จ และแยกย้ายกันกลับ ฉันกับเจน ก็พากันแยกย้ายกันกลับ วันนี้ พวกเขา ทำได้เด็ดมากๆเลยค่ะ เปลี่ยนท่า แล้วก็สลับคู่กันไปเรื่อย จนทำให้ฉัน อยากทำแบบพวกเขามากๆเลยค่ะ แต่ฉันไม่กล้า แล้วฉัน ก็ไม่มีใครมาช่วยปลดปล่อยอารมณ์ด้วยค่ะ พอกลับมาถึงบ้าน ฉันก็มาหาเปิดอินเทอร์เน็ต ดูวิธี ช่วยเหลือตัวเอง แล้วก็จัดการ อารมณ์ของตัวเองค่ะ